สวัสดีครับเอาละฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการดารามาแล้วนะฮะรายการที่มาจริงแจกจริงนะครับวันนี้นะฮะเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดจตุจักรสองนะครับซึ่งไม่ได้อยู่แถวจตุจักรตรงลาดพร้าวนู่นนะฮะอยู่ตรงมีนบุรีเขาชื่อจตุจักรสองนะครับวันนี้เนี่ยนัดคุณจิ๊บ ปกฉัตรเอาไว้ที่นี่พร้อมกับแขกรับเชิญของเราด้วยเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกนะของช่องแปดนะหล่อมากเลยนะเออแต่ทำไมคุณจิ๊บต้องนัดผมที่นี่ไม่รู้งงๆอยู่เหมือนกัน รถก็ติดเหมือนกันนะเนี่ยมาทางนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย จะบ้าเหรอเนี่ยใคร
ดุอ่ะ เขาเลยมาเขาเอง
ปะโท ก็นัดเอาไว้ที่ตลาดแล้วมาทำไมเนี่ยทำไมต้องโผล่มาอย่างนี้ใส่หน้ากากผีทำไม
ก็อินกับละครช่องแปดไง สาบสาง
สาบสาง
เออ
ละครใหม่ที่เป็นผี
ใช่
หนมจีนเป็นผี
ใช่ นี่ไงก็เป็นหนุ่มเป็นผี
มีชามมีแก้วมีบางแก้ว
ใช่
พระเอกสองคน คุณปุ๊กแล้วก็ใครคนนะ
คนคนฟุกแล้วก็คุณอ้อน
อ้น แสดงว่าวันนี้เนี่ยผมบอกไปแล้วว่าเป็นพระเอก
อืม
ต้องเกี่ยวข้องกันแน่อาจจะเป็นคุณอ้นก็ได้
อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ต้องรอดู แต่ขอโทษนะคะ อาจจะเห็นอะไรในชุดหรือเปล่า
อะไร อะไร
นี่แอปเปิลเต็มตัวเลยนะเนี่ยนึกว่าแม่ค้าขายผลไม้
ถ้าพูดแบบนี้ก็รู้เลยอะว่าว่าแขกรับเชิญเป็นใคร
อ่า อ่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามไปดูดีกว่านะครับว่าทำไมคุณจิ๊บ ปกฉัตรถึงต้องใส่เสื้อเป็นแอปเปิลแบบนี้เขาบอกมีความหมายด้วยอ่ะไปดูครับ
อืม ช่วงดารามาแจก พี่หนุ่มเปิดประตูก่อน
ฮะ อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นี่นี่เสื้อเขียวแน่ๆตูดแน่นๆคนนั้นน่ะ
มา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  สวัสดีครับ นึกแล้วว่าทำไมจิ๊บถึงจะต้องใส่เสื้อแอปเปิลมา
แหมเมื่อคืนเพิ่งอยู่ด้วยกันน้องแอปเปิ้ลไงจำไม่ได้เหรอคะ
โอ้โห แอปเปิลไม่น่าจะสูงขนาดนี้ครับ
เอออ่ะคุณปุ๊ก
<laughs>
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
สวัสดีค่ะ
ขึ้นรถนะ
ขึ้นรถก่อน
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถ
ครับขึ้นรถ
อ่า
ขึ้นรถอ่ะมาโอเค
อ่าเรามารับคุณปุ๊กว่าคุณปุ๊กมาไหว้พระอยู่ที่นี่
ใช
อ่่าโอเค
ผมว่ามารอไงเพราะว่าถ้าเกิดว่า จะให้ทีมงานไปรับที่บ้านนี่ไกลครับครับผม
อ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณปุ๊กเรื่องราวของละคร
อ๋อ
ครับผม
ใช่
ด้วยนะฮะคือล่าสุดเนี่ย
สับสาง
คุณเพิ่งเล่นละครจบไปเรื่องหนึ่งคือผู้ชนะสิบทิศ
ใช่ครับ
ไม่แต่คุณเนี่ยอยู่ช่องแปดเนี่ยทาง อาร์ เอส เนี่ยคุณเล่นละครมากี่เรื่องแล้วเนี่ย
หกนะหก
หกแล้วเหรอ
หกเรื่องแล้วใช่ไหมฮะมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
หกเรื่องนะใช่ เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องแรกของช่องแปดด้วยเคยรถขาพ่อตารถขิงตอนนั้นเล่นกับพี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็
อ่า อ่า
อืม
น้องโฟ
ผมเคยดูผมดูอ่า
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บผมก็เริ่มมีทองประกายแสดครับผม
อืม
มาเรื่องที่สามเรื่อง
แล้วก็ราชินีลูกทุ่ง
มาถึงลูกสามแล้วนะ
ราชินีลูกทุ่ง
ผู้ชนะสิบทิศ
ผู้ชนะสิบทิศ
สี่
แล้วก็สาบสาง
สาบสาง
สาบสาง
เป็นห้าแล้วก็เรื่องที่หกก็คือผัวชั่วคราว
อ๋อ
อ่ะแต่ทีนี้เนี่ยมาถามเรื่องสาบสางหน่อยในเรื่องนี้
โห
ครับ
คุณเล่นเป็นใครบ้างฮะ
ผมเล่นเป็นนักธุรกิจหนุ่ม
อ่า
เอ่อชื่อนารา
ครับ
อืม
นาราเป็นคนที่เอ่อ อารมณ์ดีแต่ก็ไม่ถึงว่าขำขันนะคือ
อืม
พอถึงเรื่องงานนี้เขาค่อนข้างซีเรียสแต่ว่า
อืม
เขาจะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองมากเพราะว่าทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จหมด
อืม
คือคุณเนี่ย
ยังเด็กอะแต่ความสำเร็จ
คุณเนี่ยจะเป็นสื่อกลางที่ทำให้ผีตัวขนมจีนเนี่ย
ใช่
ได้ออกมาใช่ไหมคุณจะเป็นสื่อกลางตรงนั้นใช่ไหม
คือผม ผมทำให้เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเผอิญไปซื้อที่ดินตรงนั้น
อ่า
เราไปซื้อที่ที่ที่ดินตรงโรงละครเก่า
อ่าฮะ
คราวนี้ไอ้โรงละครเก่าเนี่ยผมจะสร้างอะไรสร้างไม่ได้ทันทีเพราะมันมีผีเฮี้ยนอยู่ตัวนี้แหละ
อ่า
ก็คือขนมจีนซึ่งเราหาคำตอบไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีด้วย
อืม
แต่ไอ้คนที่เชื่อเรื่องผีคือคู่เราเนี่ยน้องแก้วเฟย์ฟางแก้ว
อ่าเออเดี๋ยวผมถามหน่อยคุณเป็นคนกลัวผีใช่ไหม
อืม อ่า
กลัวกลัว
ทำไมคุณถึงมาเล่นละครผีอ่ะ
เอาแล้วทำไมเออ
ผมก็คิดว่าคงไม่มีอะไรมั้งอะไรเงี้ยจนจน ผมไม่เคยรู้สึกกลัวนะจนจนมาเจอตอนที่มี location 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 ที่โรงละครเก่าเนี่ย
อ่า
เขาจะแยกถ่ายส่วนของสุสานเนี่ยไปถ่ายที่หนึ่ง
อืม
ส่วนของโรงละครเก่าก็คือถ่ายที่หนึ่งแต่คือในเรื่องคือมันเป็นที่เดียวกัน
อืม อ่า
อ่า น่ากลัวทั้งสองที่
อื
แล้วเคยเจออะไรไปไหม
ม
ผมไม่เคยเจอจ่าจ่าแต่ว่ามีครั้งหนึ่งมีแฟนคลับผมมาตามที่กอง
อ่า
แล้วก็คนนี้ก็พิเศษเพราะว่าเขามาจากมาเลเซียมากันเป็นกรุ๊ปเนี่ยก็คือมาเที่ยวเมืองไทยด้วยก็มาตามผมด้วยอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
เขามีคนหนึ่งในนั้นมี sixth sense เขามาที่กองเขาก็ทัก
อืม
เขาบอกว่าห้องน้ำอ่ะ มีผู้ชาย มีผีผู้ชายอยู่
เฮ้ย
เป็นเงาดำๆเลยเขาเห็นแล้วเขาไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
โอ้แล้วคุณทำไงอ่ะคุณ
ผมก็โอ้โหตายแล้วเพราะเรารู้สึกไงว่าในห้องน้ำเนี่ยเหมือนมีคนมองอยู่ห้องน้ำเล็กๆนะครับ
อ่า
ห้องน้ำเป็นเหมือนห้องน้ำอ่าในบ้านอย่างเงี้ยครับแบบเป็น เป็นห้องน้ำในบ้านที่แบบมีเครื่องใช้เยอะๆก็คือก็คือเป็นห้องน้ำในบ้านธรรมดาแต่ความรู้สึกมัน
อืม
มีคนมองมีแบบอ่ารู้สึกว่ามีคนมองอะไรเงี้ยมืดๆอย่างเงี้ย
มันดูวังเวงอะไรอย่างเงี้ย
มาถามเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง
ความรัก
ทำไมถึงใส่เสื้อ Apple มาเนี่ย
จริงๆจริงๆให้เขาตอบดีกว่าอะไรใครหรอ
คบกันมากี่ปีแล้วฮะ
เออ
โอ้มา เอ่อคบเป็นแฟนกันเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีไปไปเจอกันได้ยังไงรู้จักกันได้ยังไง
เจ็ดปีแล้ว ผมไป
เออนี่พี่ไม่เคยรู้จริงนะ
ผมไปเจอถ้าเจอหน้าต่อตัวต่อตัวเนี่ยคือเจอที่พารากอนเดินสวนกัน
อ่า
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่เราเดินสวนกันทำไมเราทักกันเพราะว่า ผมตอนนั้นผมประมาณปีสองปีสามผมเรียนอยู่ลาดกระบังแล้ว
ตอนนั้นคุณเป็นซีวินยัง
ยังครับผมผมทำโมเดลลิ่ง
อ่า
ก็คือผมถ่ายโฆษณาด้วยก็พาเพื่อนๆอะไรไปถ่ายโฆษณาผมก็เลยเปิดโมเดลลิ่งตัวเองเลย ทำโมเดลลิ่งเองเลยหาเด็กผ่านไฮไฟเมื่อก่อนมีไฮไฟโอ้บูมดังมาก
อ่า อ่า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  อ่าอ่า
ผมก็หาเด็กผ่านไฮไฟแล้วก็ส่ง message ไปส่วนมากก็เจอน้องแอปเปิลคนเนี้ย
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนผมก็ส่ง message ไปทำงานกับพี่ไหมอะไรเงี้ยคุยไปคุยมา
อ่าอ่า
เขาบอกหนูทำงานกับพี่ไม่ได้หรอก หนูอยู่เวียงจันทร์ตอนนั้นผมไม่มีความเข้าใจเรื่องประเทศ
อ่า
อ่า
ลาวเลยคนลาวเป็นยังไงไม่รู้เลยผมก็
อืม
ไม่น่าจะใช่น้องเขาโกหกปะวะ
อ่า
เออ
คุยไปคุยมาก็ดูตรงโฮมทาวน์ตรงตรงไฮไฟอ่ะ
ปรากฏเป็นเวียงจันทร์จริง
เวียงจันทร์จริงอ๋อโอเคก็ก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ปิ๊งอะไรก็โอเคงั้นก็คุย
ๆอ่า
เอ็ม เอส เอ็น ธรรมดาหลังจากนั้นปุ๊บก็ไปเดินสวนกันที่พารากอนตรงตรงน้ำพุเลย
คุณจำก็ได้ไหม
ผมสวยก็บอกเอ๊ะทำไมผมคุ้นหน้าผู้หญิงคนนั้นผมก็เลยเดินสวนกันไปนานแล้วนะตัดสินใจหันไปมองเอ้ยเขาหันมามองเราเหมือนกัน
อ๋อ
ว่าเอ้ยคนรู้จักแน่เลย
อืม
เอ๊ะใครใครวะนึกไม่ออกผมก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับไป แล้วก็ไปมองหน้าว่าเอ้ย ใช่เลยเราจำหน้าเขาได้
ก็เลยทัก
แล้วก็บอกเอ้ยน้องน้องแอปเปิลที่ที่ลาวปะครับอะไรเงี้ยเขาบอกเออใช่พี่ฟุกปะคะ
อืม อืม
อืม
ตั้งแต่วันนั้น
จีบเลย
คุณจีบเลย
ใช่แต่คือมองปุ๊บแล้วมันมันเราคิดแบบ
อืม มันใช่อ่ะ
ทำไมเรามาเจอกันได้ไงอ่ะมันมีความรู้สึกแบบเนี้ยไอ้ที่แบบว่าทำไมปิ๊งอ่ะปิ๊งด้วยความอะไรไม่รู้แต่เนี่ยคือปิ๊งด้วยความแบบมาเจอกันได้ไง
เออเออ อืมอืม
ก็ผมว่า ไม่ปล่อยโอกาสตอนนั้นผมว่าว่างเป็นโสดอยู่
อ่าอ่า
ผมก็เลยเออเดี๋ยว ไปไหนต่อแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยถือของวันนั้นผมก็ช่วยถือของเขาทั้งวัน
ไม่ทีนี้ ไม่พี่ถามนิดนึง
แล้วไปกับเขาเลยวันนั้น
ก็เออไปกับเขาเลยไปช่วยถือของไปอะไรเงี้ย
ฮะ
เขาก็โอเคไม่ไม่ได้ว่าอะไร
เขาโอเคเขามีเพื่อนผู้หญิงใหม่คนหนึ่งชื่อปีตอนนี้แต่งงานไปแล้วอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อ เดี๋ยวถามอีกสองข้อนะเดี๋ยวจะไปเดินตลาดแล้ว
อืม ได้
ข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะคือวันครบรอบ
ครับ
คือวันไหน
วันครบรอบคือยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ด
ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดคุณให้อะไรเป็นของขวัญเขาล่าสุด
ได้ข่าวว่าชอบทำของทำมือให้เหรอ
ใช่ชอบชอบทำของอะไรที่แบบทำด้วยมือ
อืม
ล่าสุดนี่ผม จริงๆไม่มีนะจริงๆเขียนเขียนการ์ดเฉยๆแต่ว่า
อืม อืม
ช่วงนั้นก็ซื้อของให้เขาเออคบกันนานแล้วอ่ะมันเฉยๆแล้วอ่ะ
อ่า โอเค
มันไม่หวานแล้วผมก็เลย
อืม
เนี่ย วันอ่าวาเลนไทน์
ฮะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่า ต้องทำให้ได้ก็เลยทำการ์ดสวยๆจากกระดาษอ่า
ให้เขา มีไหมอย่างเงี้ยได้จากผู้ชายบ้างไหม
พี่ฟุกคะ
ไม่มี
ฟุกจ๊ะ มีเพื่อนไหม
ไม่เพื่อนไหม
เพื่อนไหมเพื่อนโสดอย่างเงี้ยเออ
มีบ้างไหมอย่างเงี้ยไม่มีโต เชื่อดินี่ดูเขาแบบเป็นคนน่ารักเรียบร้อย
อยากได้ผู้ชายแบบนี้อะหาจากไหนอ่ะ
นอกเหนือจากเล่นละครแล้วก็มีเวลาให้ความรักแล้วเขายังทำธุรกิจเยอะมากมีกี่อย่างธุรกิจของคุณตอนนี้
เออ อุ้ย
ตอนนี้ ตอนนี้ธุรกิจแว่นตานี่ของคุณพ่อ
อ่ะทำแว่นตาคุณพ่อ
ผมก็มีหุ้นมีหุ้นอยู่ในนั้นแต่ว่าตอนนี้ไม่เลิกไม่ได้ทำละ
อ่า อ่า
เป็นผู้ถือหุ้นเฉยๆผมก็
ครับ
โอเคมันดูจะ อิ่มตัวแล้วอย่างเงี้ยก็เลิกออกมาแล้วก็ผมก็ทำคลินิกก่อนก็คลินิก
อืม อ่า
Bangkok คลินิก
ชื่ออะไรนะฮะ
แบงคอกคลินิก
Bangkok คลินิกครับ
Bangkok Clinic อยู่ที่
ใช่ครับอยู่
ใช่
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้มีที่เอสพนาดรัชดา
แล้วก็
แล้วก็มีที่เดอะมอลล์บางกะปิ
แล้วจะเปิดอีกไหม
มีที่เชียงใหม่ด้วย
ที่เชียงใหม่ใช่ครับ
อ่
เออนะฮะมีอีก
ใช่ครับ
า
ไหมนอกเหนือจากนี้มีอีกไหม
ก็ตอนนี้หุ้นกับพี่ๆดารา
อืม
อ่าฝั่งที่ฟิตเนสด้วยกัน
อืม
มีเวีย มีพี่บ๊วยแล้วก็มีอ่าพี่ซีศิวัตร
อืม อืม
ทำค่ายมวยกัน
หนุ่มกล้ามโต
ทำค่ายมวย
ใช่
อะไรอะค่ายมวยอะไร
ค่ายมวย Help Me Active เป็นเป็นจริงๆไม่อยากไปเรียกว่าค่ายเลยเป็นสถานออกกำลังกายที่ใช้มวยเป็นเป็นสื่อ
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็คนที่อยากแบบร่างกาย firm หุ่นดี ก็ไปต่อยมวยเพื่อเพื่อ fit and firm ได้ที่วิภาวดีหกสิบสี่ซอย
ที่
อืม
วิภาวดีหกสิบสี่
หกสิบสี่ ใช่อยู่ต้นอยู่หน้าปากซอยเลย
นะก็รู้ข้อมูลของคุณปุ๊กพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่ ถึงแล้วด้วยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าใช่
เอาถึงพอดีเลยนะ
เดี๋ยวจะพาคุณฟลุ๊คไปเช็คเรตติ้งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมากับดารามาแล้วค่ะ
โอเค ไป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 เงินได้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยว่าคุณเมย์ให้พกมาเท่าไหร่ต่อวัน
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
สองตัวห้าร้อย
หกร้อยเต็มที่
ห้าร้อย
คุณหนุ่มใจดีลดจากป้ายเรียบร้อยแล้ว
ฮะใจร้ายห้าร้อยห้าสิบ
เออ